ในช่วงยามเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โรงเลี้ยงตั๊กแตนทั้งหมดนะครับ ก็ ในช่วงเย็นๆจะชอบมีพวกนกพวกอะไรนะครับเพราะว่าปกติเราช่วงเย็นเราจะออกไปหาซื้อกับข้าว นกเขาก็มาจะมารอจังหวะนะครับ เราจะเข้ามา กินพวกตั๊กแตนที่ตัวไหนหลุดออกไปเขาก็จะกินเพราะว่าเขากินเสร็จเขาก็จะ เกิดความเคยชินนะ ก็เลยจะมารับด้อมมองๆนะครับแล้วก็จะมาจิกกิน นะครับบางทีก็จะมา จิกตะข่ายเราขาดได้นะครับ เราก็ควรระมัดระวังนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะนาวที่เราตอนมาใหม่นะเราก็เผลอนะครับเราฝังไปแล้วเราไม่ได้เอาพลาสติกที่ห่อนุ่มออก นะครับฝนตกมาก็ยังใบไม่ฟื้นนะครับพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่างๆเดี๋ยวเราจะขุดออกแล้วก็จะเอาพลาสติกออกนะครับ ทีแรกเราจะทดลองดูให้เขาแทงรากให้ทะลุพลาสติกแต่ การเจริญเติบโตคือการให้น้ำเรามันไม่น้ำไม่สม่ำเสมอ มันก็จะทำให้ใบนะ เกิดการเหี่ยวนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ขุดใหม่แล้วก็จะปลูกใหม่แล้วก็เอารากออกนะครับเอาถุงพลาสติกที่ห่อรากตอนออกนะครับ ก็เราทำไปหลายต้นเราก็เผลอลืมเอาออกนะเรามานึกได้ว่าต้นนี้เราไม่ได้เอาออก นะครับ ก็ <coughs> ถ้ามีเวลาว่างเราก็จะเอาออกนะครับแต่เราต้องเร่งทำนะเพราะว่าใบเขาเริ่มเหี่ยวแล้วเพราะว่าเขากินอาหารไม่ได้นะครับ นอกจากว่าฝนจะตกหนักจริงๆมันจะซึมเข้าไปตรงที่ว่าเรา เอาเชือกที่ผูกตรง ก้อนตุ่มที่ว่าเราห่อรากนะครับ มันจะได้ซึมเข้าไปได้แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกเบาๆ มันก็ไม่สามารถที่จะซึมไปได้นะส่วนด้านนอกที่เราปลูกนะครับก็จะเป็น อ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับเราปลูก ปลูกคู่กับหญ้าแฝกนะครับคือกันดินชะล้างนะในบ่อของเรา แต่ บ่อเราเนี่ยครับถึงไม่ปลูกมันก็ไม่ไม่มีการชะล้างคือไม่มีการพังสลายของขอบดิน นะครับแต่เราก็กันไว้อีกชั้นหนึ่งถ้าเกิดว่ามีน้ำไหลเหมือนปีที่ผ่านมานะครับมันก็สามารถที่จะช่วยได้เยอะ นะครับ ก็เป็นอ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะแต่งไปเรื่อยๆนะครับพอเวลาเขาไอ้นี้เราก็ทิ้งใบให้เขา เราก็จะมัดรวบเป็นให้มันแข็งแรงพอที่จะต้านลมได้นะครับ <coughs> ก็ตรงนี้เรามัดมุ้งนะโรงเรือนที่เราถ่ายเพื่อโฆษณาเฉยๆนะครับ ก็ฝั่งด้านด้านทิศตะวันออกแล้วทำเป็นคะนาทองคำนี้เราก็ ถือว่า <coughs> ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราปลูกแค่เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเค นะครับ สามารถที่จะทำสายพันธุ์อ้อย สิงคโปร์สายน้ำผึ้งได้นะแล้วปลูกสลับกัน นะครับ อ้อยก็ห่างกันสองเมตร ส่วนต้นกล้วยก็ห่างกันสองเมตรนะครับ แต่เราสลับกันนะครับ ก็ปลูกจนตลอดแนวทางนู้นเลย นะครับ ก็ทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง นะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ